เอาละครับ จริงๆในคลิปนี้มันถ่ายเสร็จตั้งแต่ไอ้ ไมไม่ใช่ไมครับ Terraria Master Mode อี พี แรกนู่น แต่กูเพิ่งมาตัดต่อ เออ จริงๆมันก็เป็นคลิปดองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราเริ่มเข้าไปในคลิปได้เลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม Router และตอนนี้อยู่กันใน Terraria Master Mode กันนะครับผมนะ รอให้ดวงจันทร์แม่งตกก่อน <laughs> ดวงจันทร์ตก <laughs> เหี้ยอะไรวะ ดวงจันทร์ตก เอานอน นอนให้ดวงจันทร์มันตกก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้เป็นตอนกลางวันไปที่เรียบร้อย เพราะซึ่งบ่อปลาเราจะอยู่ตรงไหนดีครับ มันตรงนี้น่าจะดี โอเคครับ เราก็จะวางไปเป็นบันไดประมาณนี้ครับ เนี่ย ใครไม่รู้ดูเอาไว้ว่าบันไดในเกมนี้มันทำไง สร้างประมาณนี้มันก็จะได้เอง แล้วก็ใช้ค้อนทุบไปครับ เนี่ย เกมโคตรมหัศจรรย์ ใช้ค้อนทุบก็กลายเป็นบันได โคตรเทพ เอาเลยครับ ตอนนี้เราทำบ่อเสร็จแล้วเราจะทุบ background ด้านหลังทิ้งไหมเนี่ย โอเค ตอนที่เราขึ้นเราก็ต้อง warp ขึ้นนะครับนะ ในอะไรที่ warp กู นี่กูก็ไม่ save ที่ warp ไว้เนาะ โอเค เราจะมีบ้านใน เอ็น พี ซี อยู่แล้ว แล้วเราก็จะวางเป็นบ้านทีนี้ สูงที่สุดเท่าที่มือเราจะยืดถึง แล้วก็วางประมาณนี้ ยิง ยิง ยิงแบบดิจิตอล ผมก็ชอบยิงแบบนี้นะ ไม่ใช่แบบเลื่อนยิง มันรู้สึกว่าตอนเลื่อนยิงมันไม่ค่อยคล่องอะ ต้องกดยิงแบบนี้ คล่องกว่าเยอะ อืม แล้วก็วาง เออ ทอชไปแบบนี้ ทำไมคบเพลิงมันดูสวยกว่าสิ่งอื่นเขาวะ ดูสิ มันโคตรสวยเลย เหมือนว่าเขาสร้างมาเป็นแบบละเอียดกว่า อ่า นี่มึงตี damage เก้าสิบเก้าเลยเหรอ โอ้ แรงจริง ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ โอเค ศพใครวะ ใครมาตายตรงนี้ หาอะไรเล่นอีกแล้วกู วิธีการสร้างบ้านไม่ได้ยากหรอกครับ คุณแค่ต้องมีโต๊ะเก้าอี้ ห้องที่มันขนาดพอตัว มีโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ความสว่าง แค่นั้นแหละ กลายเป็นบ้านแล้ว โอเคครับ แล้วเราก็วางโต๊ะและเก้าอี้นะ วางโต๊ะก่อนค่อยวางเก้าอี้ โต๊ะหนึ่งอัน แล้วก็เก้าอี้หนึ่งอันพอ วางโต๊ะเก้าอี้เสร็จแล้วเราก็ต้องวางพื้นหลังบ้านนะ มือเราเผลอกดไปคาบป้าย ทำไม โอ้โห ตั้งยี่สิบเลย ยี่สิบเลยนะ ยี่สิบเลย มันโคตรเยอะ และมันคราฟกลับคืนไม่ได้ด้วย ถ้าเป็นบล็อกแบบพวกที่เราใช้บ่อยๆ กูจะไม่ว่าเลย แต่บล็อกป้ายเนี่ย กูไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้แล้วก็ไม่คิดจะใช้ด้วย โอเคครับ ตอนนี้เราก็สร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อืม เราจะใช้เบ็ดเป็นเบ็ดเลเวลกากนั่นแหละ เบ็ดที่กากที่สุดนั่นแหละ เนี่ย เบ็ดนี่แหละ power ห้า โอ้โห โคตรกาก อืม แต่อย่างน้อยมันก็มีเบ็ด ดีกว่าไม่มีเบ็ดใช้นะ ทำไม เอ็น พี ซี ตัวอื่นแม่งไม่มาเลยวะ มึงนี่ก็กวนตีนได้ดีจริงๆ อืม ตายไปซะ กูละคิดว่ากูเล่นมาริโอ ชนสลามแล้วตัวเองกระโดดขึ้น วางน้ำเข้าไป โอเค สูตรก็จะประมาณนี้ครับ เล็งใส่ตรงนี้ แล้วก็ตักวาง ตักวาง ตักวาง อะไรประมาณนี้ <sighs> โอเค น้ำเต็มบ่อเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เราก็ขุดไม้ตรงนี้ทิ้งได้เลย เดี๋ยวลองตกปลาให้ทุกคนดู แล้วค่อยจบคลิปก็แล้วกัน โอเค เราจะมาเริ่มตกปลากันเลยครับ เวียงเบ็ดไปเลย เย่ เบ็ดก็เป็นเบ็ดโง่ มึงก็เกิดมาได้เรื่อยๆเลยเนาะ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ จบไปเลย เย่บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ กันนะครับนะ จบไปเลย เย่ บาย